ด่านกระทบต่อบ้านเรามากกว่าไปกระทบเขาเนาะเขาเรานำเข้าของจากเขาเนี่ยประมาณสามหมื่นล้านแต่เราขายให้เขาเนี่ยแสนสี่ เรากระทบเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเปิดด่านที่ไม่ได้เกี่ยวข้องหรือไม่ได้ใกล้เคียงกับจุดปะทะเนี่ยที่ไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรเนี่ยก็จริงๆแล้วช่องบกกับตรงนี้ไม่ได้ใกล้กันเลย ครับเปิดด่านได้
ครับอย่างด่านอรัญญประเทศอย่างเงี้ยครับว่าต้องต้องดูว่าเออสถานการณ์เนี่ยที่ที่มันความขัดแย้งมันลดลงแล้วเนี่ยหรือว่าสามารถเจรจาได้เนี่ยนะครับมัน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 น่าจะเดินหน้าได้นะครับเมื่อวานเนี่ยผมไปที่ตลาดอรัญเนี่ยโอ้โห แบบล้างมากซบเซามากนะครับครับ
เรียกร้องให้เปิดด่านมึงคิดอะไร มึงคิดอะไรกันอยู่ มึงเป็นใครมึงเป็นคนในพื้นที่เหรอบ้านมึงอยู่ตรงนั้นเหรอถ้าลงไปในพื้นที่และสร้างความเดือดร้อนอย่างนี้ไม่ต้องลงไป บ้าหรือเปล่าคิดได้ยังไงอ่ะเป็นถึงขนาดนั้นน่ะโอ้โหแบบ ตอนคุยกันเนี่ยตอนออกมาพูดเนี่ยได้ปรึกษากันหรือเปล่าได้คุยในกลุ่มไลน์กันหรือเปล่าคนในพื้นที่หรือประชาชนพี่น้องยังไม่เคยมีเห็นคนไหนเลยที่ออกมาว่าเปิดด่านเปิดด่าน ผลประโยชน์ให้ใครอยากจะเปิดให้ใคร ทำธุรกิจอะไรจะเปิดอะไรจะเปิดทำไม
ไหนๆวันนี้คุณรังสิมันมานะฮะโอ้โหทัวร์ไปลงคุณจิรัฏฐ์พรรคประชาชนเยอะมากเลยฮะ
ยินดีครับ ครับ
มองประเด็นนี้ยังไงฮะ
คือเรื่องนี้เนี่ยเอาเอา fact ก่อนนะครับผมว่าเอาข้อเท็จจริงไม่เอาอย่าเพิ่งไปเอาความรู้สึกนะครับแล้วก็อย่าเพิ่งไปมองในเรื่องยุทธศาสตร์ก่อนเอา
อืม
fact ก่อนนะฮะ คือถามว่าเมื่อมันมีความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ย
ครับ
คุยกันตรงไปตรงมาถามว่ามันมีคนที่ได้รับผลกระทบไหม
อืม
มันก็มีจริงๆนะครับโดยผลประยบผลกระทบเนี่ยมันแยกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกก็คือกลุ่มคนไทย
ครับ
นะครับตอนที่ผมไปลงกรรมาธิการนะครับไปก่อนหน้าของสสจจานเนี่ย
อืม ครับ
ก็มีก็มีหอการค้านะครับที่เขาเป็นตัวแทนแล้วก็มาพยายามเนี่ยแหละ
เขาสะท้อนนะอืม
พยายามบอกว่าสะท้อนว่าเขาได้รับผลเดือดร้อนยังไง
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับถ้าจะแก้ไขปัญหานะครับ อย่างน้อยที่สุดผมคิดว่าเรื่องของการเยียวยาเรื่องของการหาแนวทางอื่น
อืม
ในการที่จะทำให้อย่างน้อยเศรษฐกิจการค้าเนี่ยนะครับมันไม่ได้เสียหายไปมากกว่านี้นะครับหรือให้มันกระเตื้องดีขึ้นเนี่ยผมคิดว่านี่คือโจทย์ที่รัฐบาลเนี่ยจะต้องคิด
ครับ อืม
นะครับอันนี้คือประการที่หนึ่งที่ผมคิดว่าต้องทำ
ครับ
ประการที่สองก็คือเมื่อเราไปพูดพูดถึงในเรื่องของการค้าเนี่ยถามว่าบริษัทต่างชาติที่มีทัวร์รถทัวร์ไป ญี่ปุ่นกันแล้วเนี่ยนะครับบอกว่าเป็นประเทศที่สามก็คือประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ
อืม อ่าใช่ฮะ ที่อยากให้เปิดอ่ะ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นแฟกต์ว่าบริษัทญี่ปุ่นนะครับเขาได้รับผลกระทบจริงๆผมยกตัวอย่างบริษัทหนึ่งขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับบริษัทญี่ปุ่นบริษัทนี้ลงทุนในประเทศไทยประมาณแสนล้าน
อ๋อ ฮะฮะฮะ
ประมาณแสนล้านนะครับ
อืม อืมอืม
มีแค่ติ่งหนึ่งนะครับที่ไปอยู่ทางกัมพูชาเนื่องจากว่าต้องใช้แรงงานเนี่ยเยอะ
ครับ
โดยที่เขาจะ import นะครับพวกสิ่งที่มันผลิตตรงนี้แล้วส่งเข้ามาประกอบในบริษัทเอ่อที่เป็นเป็นผลิตภัณฑ์ของญี่ปุ่นในไทย
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่ขายคนไทยแต่ขายไปทั่วโลกไทยเนี่ยเป็นฐานการผลิตที่สำคัญของธุรกิจกลุ่มนี้
ครับ
ดังนั้นเนี่ยมูลค่าจริงๆมันไม่ใช่แค่แสนล้านมันอาจจะสูงไปมากกว่านั้นด้วยซ้ำไป
อืมอืม
ถามว่าถ้ามันเกิดขึ้นแบบนี้ไปเนี่ยนะครับในแง่ของธุรกิจข้ามชาติเนี่ย ถ้า เรามีวันที่แน่นอนให้เขาเช่นสถานการณ์คลี่คลายยังไงหรือเรามีทางออกให้กับเขาว่าโอเคคุณไปเปิดกัมพูชาไม่ได้คุณจะมีแนวทางยังไงในการที่จะช่วยเหลือเขาเนี่ยอันนี้ผมว่ามันคุยได้
ครับ อา อืม ๆ
แต่เราต้องยอมรับว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสถานการณ์ของรัฐบาลเนี่ยมันแทบจะคิดเรื่องอื่นไม่เป็นอ่ะ
ครับ
มันคิดแค่แค่ตัวกูเรื่องของกูเนี่ย
อืม
ก็จะเจ๊งกันหมดแล้วเนี่ยนะครับจะเอาตัวยังไม่รอดอยู่แล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้ภาคธุรกิจหลายๆอย่างเนี่ยเขาไม่มีทางออกอื่น
อือ ๆ ๆ อื
มันก็เลยทำให้การเยียวยาการหามาตรการแนวทางอื่นๆที่จะมารองรับกับกระบวนการแบบนี้
ม อืม
มันไม่มี ส่วนตัวผมเนี่ยนะครับแน่นอนว่าประเทศไทยกับกัมพูชาเนี่ยมันยกประเทศหนีกันไปไม่ได้
ครับ
แล้วจะมีแนวทางยังไงส่วนตัวผมผมจึงมีความเห็นว่าสุดท้ายเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยมันควรจะมันควรจะต้องมีหามีแนวทางในการแก้ปัญหาที่ไม่ชักช้า
อืม อืม ครับๆ
คำถามคือไม่ชักช้าจะทำกันอย่างไร
อืม
ผมคิดว่าวันนี้จุดตายเนี่ยนะครับของกัมพูชาเนี่ยมันมีอยู่ประมาณสองเรื่อง
ครับ
เรื่องแรกก็คือบรรดาพวกธุรกิจผลประโยชน์ต่างๆนะครับเนื่องจากว่าธุรกิจของกัมพูชาเนี่ยนะครับมันถูกควบคุมโดยพวกออกยาทั้งหลายซึ่งเป็นฐานอำนาจของ
อืม ครับ ฮุนเซน
ฮุนเซนอีกทีหนึ่งอันนี้เราเราเจาะไปที่ตรงนี้ได้
ครับ อืม
ซึ่งมันก็จะเชื่อมนะครับกับอันที่สองคือเรื่องของพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์
อืม
นะครับซึ่งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชามีเยอะแยะมากมายก่ายกองมันก็จะเกี่ยวพันกับเรื่องของการฟอกเงินต่างๆในประเทศไทยซึ่งเดี๋ยวผมจะหาทางเปิดข้อมูลเรื่องนี้อีกทีหนึ่ง
ครับ อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าเราตีในส่วนนี้เนี่ยนะครับมันจะส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อกัมพูชา
ครับ
แล้วมาตรการอะไรที่มันจะเป็นมาตรการที่เด็ดขาดนะครับบางคนบอกว่าเฮ้ยเราต้องเอาเครื่องบินไปถล่มเลยเราต้องไปยิงระเบิดเลยเราต้องรบเลย
อืม
คุณต้องเข้าใจนะครับว่ากัมพูชามันเป็นประเทศที่เล็กกว่าเรา
ครับ
เวลาเขาโดนเราเนี่ยนะครับเขาก็จะพยายามไปหาประเทศที่ใหญ่กว่าเราเนี่ยมาเล่นงานเรา
อืม
ซึ่งสุดท้ายมันจะทำให้สถานการณ์เนี่ยมันยิ่งซับซ้อนและยุ่งยากมากขึ้น
ครับ ๆ
มาตรการที่จะได้ผลและเป็นธรรมแล้วจะได้รับการชื่นชมจากทั่วโลกเลยเนี่ยคือสิ่งที่เรียกว่าการพากัมพูชาไปขึ้นศาล ไอ ซี ซี ฮุนเซนฮุนมาเน็ตเนี่ยนะครับณวันนี้ข้อมูลมันชัดมากขึ้นเรื่อยๆว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับการทำให้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่
อ๋อ ครับ อืม
ดังนั้นเนี่ยถึงแม้ประเทศไทยจะไม่เป็นภาคี ไอ ซี ซี
ครับ
และผมยืนยันว่าผมไม่ได้บอกให้ประเทศไทยไปลงนามเป็น ไอ ซี ซี นะแต่ด้วยเพราะว่ากัมพูชาเป็นภาคีของ
ครับ
ไอ ซี ซี
อืม
ไทยเราเนี่ยสามารถที่จะลากกัมพูชาขึ้นไปศาล ไอ ซี ซี ได้
ครับ
แล้วมันจะจบคล้ายๆกับกรณีของอดีตประธานาธิบดีดูเตอร์เต้แห่งฟิลิปปินส์ที่วันนี้เนี่ยอยู่ที่เนเธอร์แลนด์นะครับที่จะต้องรอขึ้นศาลกันต่อไปไอ้กระบวนการแบบนี้คือกระบวนการที่ผมเชื่อว่ามันจะจบปัญหาได้จริงแล้วมันจะไม่กินเวลานานเกินไป
อืมๆ ครับ อืม
การที่จะสถาปนาให้มัน นำไปสู่การสร้างความเป็นปกติมากขึ้นเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นไปได้